ที่มองดูแล้วก็เห็นว่าไม่มีทางที่จะ ขจัด ความรู้สึกขัดแย้งอันนี้ได้ ยิ่งเดี๋ยวนี้แล้วก็ยิ่งยากเพราะว่ามันมีเสรีประชาธิปไตย ในการที่จะตีความหมายในพระพุทธวจนะนั้นๆ ถ้าสมมติว่าเราจะไปทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าขอให้บัญญัติบทบัญญัติอะไรออกมาใหม่ที่มันจะรับถือกันได้ พร้อมกันทั้งสองฝ่าย คือทั้งฝ่าย คนที่ถือว่าตายแล้วเกิดและคนที่ถือว่าตายแล้วไม่เกิด ถ้าเป็นอย่างนี้เรามาสังเกตดูแล้วรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าท่านต้องทำได้แต่ก็ท่านซึ่งก็มีวี่แววที่ว่าท่านท่านทำอยู่ ถ้าในเรื่องนี้มันตกลงกันไม่ได้ ท่านก็จะเสนอว่าทั้งสองฝ่ายต้องปฏิบัติอย่างนี้ เพื่อเมื่อความโลภความโกรธความหลงมันเป็นข้าศึก แก่มนุษย์ และมนุษย์ ชนิดไหนก็ต้องปฏิบัติเพื่อกำจัดไอ้ความโลภความโกรธความหลง คนที่ถือว่าตายแล้วเกิด ก็อย่าไปเสียเวลาด้วยปัญหาอื่น มาขจัดความโลภความโกรธความหลง คนที่ถือว่าตายแล้วไม่เกิด ก็อย่าไปเสียเวลาเถียงกันหน้าดำหน้าแดง ก็มาพยายามที่จะ ปฏิบัติเพื่อกำจัดเสียซึ่งความโลภความโกรธความหลง เดี๋ยวนี้คนมันโง่ มันจะแตกหักกันที่ว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วไม่เกิดซึ่งมันไม่ได้มีอยู่จริงมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ เป็นความจริงที่จะ พูดได้อย่างไร มันก็ต้องพูดเดาไปคะเนไปยึดมั่นถือมั่นแล้วก็เถียงกันมันทำได้เพียงเท่านี้ เราต้องปฏิบัติอย่างเดียวกันได้ ทั้งคนที่ ถือว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วไม่เกิด แม้ว่าเป็นพุทธบริษัทด้วยกันพวกหนึ่งก็ยังถือว่าตายแล้วเกิด พวกหนึ่งก็ยังกล้าคิดกล้าพูดว่าตายแล้วไม่เกิด แต่ที่ถูกนั่นมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นมันแล้วแต่เหตุปัจจัยที่หมุนไปตามกฎอิทัปปัจจยตาไม่มีคนไม่มีสัตว์ นี่มันจะไปสิ้นสุดลงเมื่อ ละโลภะโทสะโมหะได้แล้วมันก็จะรู้เองว่าอ้าวไม่มีคน เราเสียเวลาโง่เง่ามาเถียงกันเปล่าๆว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วไม่เกิดอย่างนี้ ทำไมจะต้องขัดแย้งกัน เรื่องขัดแย้งกันก็ขัดแย้งเพื่อกิเลสโดยกิเลสเพื่อประโยชน์แก่กิเลส คนมันก็ สงสารตัวเอง ก็ทำความเข้าใจกันได้ในระหว่างคนสองฝ่าย ที่ฝ่ายหนึ่งถือว่าตายแล้วเกิดฝ่ายหนึ่งถือว่าตายแล้วไม่เกิด แม้ว่า จะปฏิญญาว่าเป็นพุทธบริษัทผู้นับถือศาสนาด้วยกัน นั่นขอให้ท่านทั้งหลายได้นำไปคิดไปนึกไปพิจารณาดูว่าจุดตั้งต้นมันอยู่ที่ตรงนี้ ที่จะทำความสุขสวัสดีร่มเย็นเป็นสุขแก่มนุษย์เรานั่น มันต้องทำความขัดแย้งระหว่างบุคคล แม้ในหมู่คณะเดียวกันลูกมันก็ถืออย่างหนึ่ง พ่อแม่มันก็ถืออย่างหนึ่ง มันก็เป็นใน ภาวะที่ น่าสงสาร ที่จะดูความขัดแย้ง อย่างอื่นต่อไปอีก ว่าคนหนึ่งมันต้องการลาภ คนหนึ่งมันต้องการบุญ คนหนึ่งมันต้องการนิพพาน แล้วก็ร้องตะโกนว่าฉันเป็นพุทธบริษัทด้วยกันทั้งนั้น คนที่ต้องการลาภ มันก็ดูหมิ่นในคนต้องการบุญ ไอ้คนที่ต้องการบุญมันก็ดูหมิ่นในคนที่ต้องการลาภ ว่ามันช่างต่ำเสียจริงๆ อีกคนหนึ่งมันทะเยอทะยานต้องการนิพพาน มันก็ดูหมิ่นในคนที่ต้องการลาภหรือต้องการบุญ เว้นไว้แต่มันจะถึงนิพพานนะจริงๆซะก่อนเท่านั้นจึงจะเลิกไปดูหมิ่นคนอื่นได้ แต่ถ้าว่าโดยที่แท้แล้วมาปรองดองกันได้ออมชอมกันได้ ไอ้ลาภหรือทรัพย์สมบัติก็เป็นปัจจัยให้เกิดบุญ เมื่อมีบุญถึงที่สุดแล้วมันก็เป็นปัจจัยให้อยากจะนิพพาน เพราะว่านิพพานนั้นถึงได้แต่บุคคลผู้ที่พ้นบุญเนื้อบุญ อย่างนี้มันก็กลายเป็นพี่น้องกัน ไม่ต้องเป็นปรปักษ์ หักล้างกันนี่ข้อขัดแย้งมันก็ไม่มี นี่ก็เป็นจุดตั้งต้นของพุทธบริษัท ว่าเมื่อยังอยู่ในวิสัยที่จะต้อง สร้างสมไอ้ลาภก็สะสมลาภ แล้วก็สะสมบุญ มันก็เอื้อมระอาในที่สุดมันก็ต้องการหยุดต้องการเย็นต้องการดับไม่มีเหลือ อ่ามันก็เป็นนิพพาน ทำไมจะต้องดูหมิ่นกัน ถ้าดูหมิ่นกันมันก็เป็นเรื่องของกิเลสก็ทำไปเพื่อกิเลส ความต้องการ อยู่กันคนละชั้นก็เพราะอำนาจของกิเลส ที่คนนั้นๆมันมีอยู่ มันเป็นเครื่องแบ่งแยก ทำลายความขัดแย้งระหว่างบุคคลเช่นนี้ได้ ก็เข้าใจกันดีขึ้นแม้ระหว่างศาสนา นั้นถ้าศาสนาไหนเขาสอนหนักไปเรื่องบุญก็อย่าไปดูหมิ่นดูถูกเขาเลย เอาเป็นขนาดนี้ก็แล้วกันว่าแม้แต่พวกวัตถุนิยมสมัยนี้มันต้องการกันแต่ลาภ ก็สงสารเขาเถอะ ว่าเขามันยังต้องการเพียงเท่านั้น ต่อไปก็คงจะรู้จักแสวงบุญ ควรจะแผ่เมตตาให้คนที่ เห็นแต่วัตถุ เหล่านี้ เปลี่ยนความคิดความนึกได้เร็วๆ เอาทีนี้ดูต่อไปในข้อขัดแย้งอย่างอื่น ซึ่งมันเป็นหลักสำคัญมาก อยู่อย่างหนึ่ง คนพวกหนึ่งเขาอยากจะถือว่าเราจะรอดตัวได้ เพราะศรัทธา แต่คนพวกหนึ่งเขาว่าเขาจะรอดตัวได้ด้วย การกระทำ หรือวิริยะ แต่คนพวกหนึ่งก็จะถือว่าเขาจะรอดตัวได้ด้วยปัญญา ถ้าไม่รู้เรื่องเหล่านี้ก็จะเห็นว่าทำไมมันตีกันยุ่งอย่างนี้ แต่ถ้ารู้ว่าไอ้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมันมีนิสัย หรือ ไอ้สันดานเนี่ยมันสะสมมา ต่างกัน ถ้าจะรอกันให้มีปัญญาถึงที่สุดด้วยกันแล้วมันอาจจะตายเสียก่อนก็ได้ ที่ท่านผู้รู้จึงวางระบบว่าพวกหนึ่งมันควรจะไปได้ด้วยอำนาจของศรัทธา ถ้ามันมีศรัทธาจริงๆแล้วมันจะไม่มีความทุกข์ แม้จะเอามีดมาเชือดมาเฉือนให้เลือดแดงฉานไปหมดถ้ามันเชื่อการกระทำนั่นว่าเป็นการถูกต้อง จะบรรลุ จุดหมายปลายทางได้มันก็ไม่รู้สึกเจ็บ นี่คนโดยมากมันจะอยู่ในลักษณะเช่นนี้มากกว่า เพราะแท้ทั้งหมดในโลกนี้ จะต้องพึ่งศรัทธา แต่มาถึงสมัยนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปมากจนไม่รู้ว่าจะเอาอะไรกันก็ได้ นิกาย ที่ใหญ่ๆ ที่หลุดรอดด้วยศรัทธานี่ก็มีมาก อย่างนิกายสุขาวดี ของอาซิม ก็สร้างศรัทธาในพระอมิตาภะ รู้จัก ลักษณะของอมิตาภะ นี่ก็บ่น ออกชื่ออมิตาภะวันหนึ่งหลายร้อยหลายพันครั้ง ถึงขนาดที่เขาจะมีศรัทธาเต็มที่ ก็เชื่อว่าอมิตาภะคุ้มครองประดับจิตก็มีรถ มารับ ไปขึ้นสวรรค์ไปสุขาวดี มีคนเล่าเรื่องจริงๆให้ฟัง ว่าอาซิม แกเชื่ออย่างนั้นจริงๆแกบอกลูกบอกหลานว่าเดี๋ยวนี้รถมารออยู่ที่ ใกล้ๆหลังคานั่นแล้ว ฉันจะ ไปขึ้นรถแล้ว แล้วแกก็ตายไปแล้วก็ไปขึ้นรถ ถ้าเขาทำได้อย่างนี้ก็แปลว่ามันไม่มีปัญหาเหมือนกันคือไม่ทุกข์ อมิตาภะก็สอนไม่ให้โลภไม่โกรธไม่หลงก็เชื่ออมิตาภะเขาก็พยายามที่จะทำตามแต่นั้น ไม่ได้ปฏิบัติอะไรมากไปกว่าความเชื่อ คำคล้ายๆกันนี้ก็มีใน พระบาลี เถรวาท ของเราที่ว่า สัทธานุสารี หรือศรัทธาทิมุตโตมันมันรอดตัวออกไปได้โดยมีศรัทธาเป็นจุดตั้งต้น ก็ไม่ควรจะไปดูถูกดูหมิ่นเขา